รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะครับเนื่องจากว่ามีดาวที่ย้ายพร้อมกันเนี่ยในเดือนพฤษภาคมและเป็นดาวสำคัญมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะเรียกดาวเหล่านี้ว่าดาวตรีเทพนะก็คือมีดาวพฤหัสดาวเสาร์และก็ดาวราหู ย้ายพร้อมกันเลยนะครับในเดือนพฤษภาคม 2568 นี้ซึ่งดาว3ดวงนี้ จะมีผลต่อดวงชะตาถึง 90% เลยเวลาที่นักโหราศาสตร์เขาจะดูดวงเนี่ยนะครับก็จะค้นหาดาว3ดวงนี้แหละเป็นหลักเลยเพราะว่าเพียง3ดวงนี้ก็จะมีผลต่อดวงชะตาถึง 90% ทีเดียวนะครับโดยดาวพฤหัสเนี่ยนะครับในทางโหราศาสตร์จัดให้เป็นประธานแห่งความสุขความเจริญประธานแห่งดาวศุภเคราะห์ทั้งปวงเลยนะแล้วดาวพฤหัสเนี่ยก็จะส่งผลดีและดาวพฤหัสก็จะส่งผลในแง่บวกส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดความสำเร็จสมปรารถนาพอมีการย้ายเนี่ยมันก็จะมาส่งผลด้วยดาวพฤหัสเนี่ยนะครับจะมีอัตราโคจร1ปีใน1ราศีพอเขาจะย้ายเนี่ยก็แปลว่าเป็นการย้ายในรอบ12ปีของดาวพฤหัสเลยนะครับ ดาวดวงที่2ก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยในทางโหราศาสตร์ถูกจัดให้เป็นประธานแห่งความทุกข์และทมเลยเป็นประธานของความบาปเคราะห์ทั้งปวงเลยนะเวลาดาวเสาร์ย้ายก็จะส่งผลในเรื่องของความทุกข์ ความเครียดความกดดันปัญหาอุปสรรคนะครับและดาวเสาร์เนี่ยมีอัตราการโคจรใน1ราศีนะครับ2ปีครึ่ง เมื่อมีการย้ายราศีก็แปลว่าดาวเสาร์จะย้ายในครั้งนี้จะเป็นครั้งใหญ่ในรอบ30ปีเลยทีเดียวนะครับ และดาวดวงที่3นะครับก็คือดาวราหูดาวราหูเนี่ยนะครับก็จัดเป็นเทพแห่งการพลิกชะตาเลย จากร้ายเป็นดีจากดีเป็นร้ายเวลาราหูเข้าเนี่ยมันจะเกิดความมัวเมาลุ่มหลงคือในบางครั้งก็จะพลิกเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตนะครับซึ่งดาวราหูเนี่ยหลายคนก็กลัวเพราะว่าในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับก็จัดให้เป็นดาวบาปเคราะห์เช่นเดียวกันมันก็จะส่งผลนะแบบชนิดที่ว่ามัวเมาลุ่มหลงนะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยนะครับและดาวราหูเนี่ยอัตราการโคจรใน1ราศีก็คือ1ปีครึ่งนะครับฉะนั้นการย้ายในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการย้ายครั้งใหญ่ในรอบ18ปีเลยทีเดียวฉะนั้นดาวพฤหัสย้ายใหญ่ในรอบ12ปี ดาวเสาร์ย้ายใหญ่ในรอบ30ปี ดาวราหูย้ายใหญ่ในรอบ18ปีลองคิดดูสิครับดาว3ดวงมาย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาคม2568ตรงนี้ก็จะส่งผลแน่นอนกับดวงชะตาบางคนเปลี่ยนเส้นทางชีวิตบางคนเกิดความเจริญรุ่งเรืองบางคนได้เปลี่ยนแปลงระดับของชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับโดยการย้ายเนี่ยครับดาวราหูจะเป็นดาวที่ย้ายลำดับที่1นะครับโดยที่ดาวราหูเนี่ยจะย้ายในวันที่5พฤษภาคม พอวันที่ 5 พฤษภาคมเนี่ยดาวราหูจะย้ายจากราศีมีนมาอยู่ที่ราศีกุมและการย้ายในครั้งนี้นะครับเมื่อย้ายแล้วเนี่ยได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นถึงเกษตราธิบดีหมายถึงหนักแน่นมั่นคงมีกำลังและยังเป็นปกิณกะโชคอีกด้วยนะครับฉะนั้นดาวราหูเนี่ยที่เป็นเทพเจ้าแห่งการพลิกชะตาเนี่ยจากร้ายกลายเป็นดีก็จะส่งผลนะหรือบางทีอาจจะยาจกเป็นเศรษฐีจากเศรษฐีเป็นยาจกก็ได้นะจะส่งผลดีหรือร้ายเนี่ยขึ้นกับดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนนะครับว่าดาวในชะตากำเนิดของเรานั้นเนี่ยมีดาวอะไรที่มาส่งผลบวกหรือส่งผลลบนะถ้าส่งผลลบก็จะออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าส่งผลบวกก็จะส่งผลให้เกิดการพลิกชะตาได้เลยทีเดียวดาวที่ย้ายลำดับที่2นะครับก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์ทั้งปวงเลยนะเป็นประธานแห่งความมงคลเป็นความดีงามต่างๆนะครับจะย้ายราศีในวันที่ 13 พฤษภาคมโดยจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับฉะนั้นเมื่อย้ายแล้วเนี่ยจะได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นอุจจาวิราชอีกหมายถึงว่าจะมีแสงสว่างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะดาวประธานแห่งความมงคลมีแสงสว่างดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตรงนี้ยิ่งดีมากเลยก็จะส่งผลดีนะส่งผลดีให้กับดวงชะตาอย่างมากและยิ่งไปกว่านั้นนะครับช่วงปลายปี 2 ตุลาคมเป็นต้นไปดาวพฤหัสก็จะย้ายอีกครั้งหนึ่งและได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นถึงมหาอุดเลยมหาอุดเนี่ยในทางโหราศาสตร์เนี่ยเรียกว่าเป็นจุดที่ส่องสว่างที่สุดของดวงดาวเลยฉะนั้นจะส่งกำลังแบบเต็มที่เลยนะครับในช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับตรงนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยช่วงปลายปีก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตสำเร็จสมปรารถนาอย่างดีทีเดียวนะครับลำดับที่3นะครับก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยในทางโหราศาสตร์จัดให้เป็นประธานแห่งความบาปเคราะห์ความทุกข์และทมความเหนื่อยยากปัญหาอุปสรรคทั้งปวงจะย้ายราศีในวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับแล้วเมื่อดาวเสาร์ย้ายไปแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้มีตำแหน่งอะไรทางโหราศาสตร์แต่พอย้ายไปแล้วเดี๋ยวจะมีการเดินถอยหลังอีกนะ19 พฤษภาย้ายไปประมาณ 19 กรกฎาคมเริ่มเดินถอยหลังการย้ายเนี่ยย้ายจากราศีกุมไปสู่ราศีมีน แต่พอวันที่ 19 กรกฎาคมเริ่มเดินถอยหลังอีกถอยหลังไปเรื่อยๆจนวันที่ 23 สิงหาถอยกลับมาอยู่ที่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นการเดินวิปริตนะเวลาดาวเสาร์เดินวิปริตเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุเกิดอะไรต่างๆนะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าดาวในชะตากำเนิดของพวกเราทุกคนเนี่ยมีดาวอะไรมาส่งผลดีส่งเสริมสนับสนุนกันนะไม่งั้นเดี๋ยวใครฟังในคลิปนี้ที่อาจารย์ทายไปแล้วเดี๋ยวจะตกใจอะไรอย่างนี้นะสิ่งที่อาจารย์พูดในครั้งนี้เป็นดาวจรนะครับอย่าลืมดาวจรคือดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าจริงๆณเวลานี้ ยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของเรานะครับบางคนที่กังวลอันนี้ก็ต้องมาดูดวงส่วนตัวนะว่าดาวในชะตากำเนิดของเรานี้มันไปให้คุณหรือให้โทษกับการย้ายของดวงดาวนี้เหตุการณ์การย้ายของดวงดาวทั้ง3นี่นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเลยครั้งนี้คือครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับฉะนั้นทุกท่านต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้ดีนะครับกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะหลังตรุษจีนชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown ลัคนาตุล เมื่อดาวตรีเทพเปลี่ยนแปลงย้ายราศีกันแล้วเนี่ยครับถือว่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีของชีวิตอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวนะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สมปรารถนา เพียงแต่ก่อนจะสมปรารถนามันจะต้องผ่านอุปสรรคซะหน่อยผ่านการกดดันทางจิตใจบางคนต้องผ่านสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างนี้นะแต่ก็ขอให้อดทนเอาไว้นะบางคนอึดอัดใจกับผู้ใหญ่บางคนอะไรต่างๆมันเป็นปัญหาอุปสรรคจากคนรอบข้างนะแต่เมื่อเราผ่านไปได้นะก็จะดีขึ้นสำเร็จสมปรารถนานะครับชาวลัคนาตุลเนี่ยดาวพฤหัสประธานแห่งความสุขความเจริญ ย้ายราศีเข้าสู่เรือนสุภะสุภะก็หมายถึงความสุขความบริบูรณ์ของชีวิตมันก็จะส่งผลดีมากเลยเพียงแต่ว่าเป็นเจ้าเรือนอรินะฉะนั้นอริหมายถึงปัญหาอุปสรรคก่อนจะไปพบกับความสำเร็จก็ต้องลุยต้องเหนื่อยกันหน่อยอย่างนี้นะดาวราหูย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงโปรเจกต์โครงการหมายถึงเด็กๆก็ได้อย่างนี้นะครับและดาวเสาร์ก็ย้ายเข้าสู่เรือนอริอริก็หมายถึงปัญหาหมายถึงอุปสรรคต่างๆนะฉะนั้นชาวลัคนาตุลเนี่ยก่อนสำเร็จมันต้องลุยก่อนมันต้องเหนื่อยก่อนต้องสู้ก่อนอย่างนี้นะครับ การงานนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงคลี่คลายก้าวหน้าดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะช่วงปลายปีนะตั้งแต่เดือนพฤษภาไปอะรอไปเรื่อยๆมันดีขึ้นเรื่อยๆจนถึงปลายปีนะการงานเนี่ยจะโดดเด่นสำเร็จสมปรารถนาบางคนได้เปลี่ยนตำแหน่งงานบางคนได้ย้ายสถานที่ทำงานเปลี่ยนงานอย่างนี้นะเนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ย โคจรเข้าสู่เรือนการงานแล้วได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดมหาอุดหมายถึงจุดที่ส่องสว่างที่สุดของดวงดาวเลยทีเดียวก็จะส่งกำลังให้เรือนการงานเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนอิทธิพลของดาวราหูที่ย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะ จะส่งผลให้เกิดการขับเคลื่อนสิ่งใหม่ๆฉะนั้นชาวลัคนาตุลคิดใหม่ทำใหม่วางแผนใหม่ๆเตรียมการได้เลยนะอย่ามัวทำอะไรเดิมๆอย่างนี้นะถ้าเราคิดใหม่ทำใหม่มันก็จะนำพาสู่ความสำเร็จนะเพียงแต่อย่างที่บอกไปการเปลี่ยนแปลงต่างๆจะต้องเหนื่อยก่อนมันอาจเริ่มต้นไม่ลงรอยกับใครเกิดการตัดสินใจเกิดการอึดอัดต้องเคลียร์ต้องจัดการแล้วจะดีขึ้นนะครับ การเงินจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับบางคนมีอาชีพเสริมรายได้เสริมบางคนเริ่มต้นมีอาชีพเสริมใหม่ๆบางคนก็จะมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางนะช่องทางการเงินต่างๆจะมากขึ้นการเสี่ยงโชคมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาได้เงินมาหมุนเวียนนะฉะนั้นใครที่จะทำอะไรก็ตัดสินใจเริ่มต้นนะมันจะได้สร้างแหล่งเงินนะมาให้อีกมีอาชีพเสริมรายได้เสริมอย่างนี้นะแล้วก็จะประสบความสำเร็จทางการเงินทีเดียวนะครับ ความรักนะครับคนมีคู่ก็ให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยประคับประคองกันไปนะครับส่วนคนที่ไม่มีคู่มีโอกาสได้พบเจอคนมีฐานะคนอายุน้อยกว่าให้สบายอกสบายใจทีเดียวนะครับสุขภาพให้ระมัดระวัง ปัญหาสุขภาพเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระดูกและฟันเจ็บข้อเจ็บเข่าฟันผุต้องอุดฟันอะไรพวกนี้หรือออฟฟิศซินโดรมนะปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออย่างนี้นะครับ